สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน ในคลิปนี้ก็จะเป็นสื่อการสอนออนไลน์ วิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มาสเตอร์วัฒนยูชัยองค์การ ครูก็จะทบทวนความรู้เดิมนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มเติมให้นะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปรับชมกันเลยนะครับ
ไอหัวโนยี่
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเคน
โอ้ยพี่แรบบิท
เธอดูเป็นหนุ่มขึ้นนะ
ทำไมผมไม่เคยเจอพี่แรบบิทอีกเลยอะหลังจากที่เรียนจบประถมแล้วอะดีใจที่สุดเลย วันนี้พี่จะมาให้คำตอบผมใช่ไหม ทำไมร่างกายบางอย่างของผมถึงได้เปลี่ยนไปอะ และทำไมเพื่อนผู้หญิงถึงได้มีเอ่อ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาละเอาละ ฟังให้ดี เด็กชายเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนเพศจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย มีสิวและหนวด มีกลิ่นตัว มีขนขึ้นที่รักแร้ หน้าอก และอวัยวะเพศ เสียงจะมีลักษณะทุ้มต่ำ เจ็บที่หัวนม หน้าอกเริ่มขยาย เรียกว่า นมแตกพาน อวัยวะเพศใหญ่ขึ้น และอาจมีการฝันเปียกในตอนกลางคืน ส่วนเด็กหญิงเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนทางเพศจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย มีสิวขึ้นที่หน้า มีกลิ่นตัว และมีขนขึ้นที่รักแร้ และอวัยวะเพศ เสียงที่พูดจะมีลักษณะแหลม สูง หรือทุ้มห้าวต่างกันในแต่ละคน หน้าอกและสะโพกมีขนาดขยายขึ้น อวัยวะเพศจะมีลักษณะนูนหรือแบนต่างกันตามเผ่าพันธุ์ และมีประจำเดือนบ่งบอกให้รู้ว่าถึงวัยสาวแล้ว ส่วนใหญ่จะเริ่มมีประจำเดือนตอนอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี
ประจำเดือนมันเป็นยังไงอะครับ แล้วเขาเป็นกันประจำวันหรือว่าประจำปีไม่ได้อะครับ
<laughs> ประจำเดือนของผู้หญิงจะมีลักษณะเป็นเลือดไหลซึมออกจากช่องคลอดประมาณ สามถึงเจ็ด วันก็จะหยุด จากนั้นอีกประมาณ ยี่สิบแปด วันก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง เป็นอย่างนี้เรื่อยไปจนอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ผู้หญิงบางคนอาจจะมีอาการปวดท้องด้วย เพราะมดลูกบีบตัวเพื่อขับเลือดประจำเดือนออกมา
เออแล้วทำไมจู่ๆตอนที่ผมฝันถึงสาวๆแล้วปิกาจูของผมมันถึงแข็งตัวล่ะครับ อืม
อืม ภาพที่เห็นเหล่านั้นมันกระตุ้นความรู้สึกทางเพศยังไงล่ะ ซึ่งถ้าจิตใจเรารู้สึกอย่างนั้น อาการทางร่างกายก็จะมีการแข็งตัวของอวัยวะเพศ รู้สึกอึดอัดและคับตึง แต่แล้วร่างกายก็จะมีวิธีผ่อนคลายได้เอง อย่างที่เขาเรียกว่าฝันเปียกไง
ฮะฝันเปียกเหรอครับ อย่าบอกนะว่าจะมาทุกเดือนนะ
เอาไว้เดี๋ยวเคนจะรู้เองละว่าจะมาตอนไหน แต่ที่ต้องรู้คือ ฝันเปียกเกิดจากการเคลื่อนไหลของน้ำอสุจิในขณะที่เรานอนหลับ
โอ้
แล้วมีคำถามอะไรอีกไหม
มีครับมีครับ เออ คือผมรู้สึกแปลกๆอะครับ ใจเต้นแรงๆตอนเห็น เออ เออ กลุ่มเด็กผู้หญิงอะโดยเฉพาะใบเฟิร์นนะครับ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรอะครับพี่รับบิด
อืม ไม่ใช่ความรู้สึกแปลกหรอก มันจะรู้สึกวูบวาบหวั่นไหว เพราะเป็นไปได้ว่าเราเริ่มสนใจเพศตรงข้ามแล้ว แต่ขอเตือนเลยนะ ต้องควบคุมความรู้สึกอย่างนี้อยู่ในขอบเขตที่ดีงาม เมื่อเด็กหญิงเด็กชายย่างเข้าสู่วัยรุ่น และมีพัฒนาการทางเพศและร่างกายสมบูรณ์พร้อมในการสืบพันธุ์เต็มที่ นั่นหมายความว่าสามารถให้กำเนิดทารกขึ้นมาได้ หากหนุ่มสาวมีความพึงพอใจกันจนเกิดมีเพศสัมพันธ์ ก็จะนำไปสู่การตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นถ้ายังอยู่ในวัยเรียนก็ควรตั้งใจเรียนหนังสือ อย่ามัวแต่ไปคิดเรื่องอื่น
ครับ ได้ครับ
ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ ในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนฝึกท่อง conversation ก่อนนะครับ Let's go.
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes.
It spreads easily and has affected people all over the world.
อันนี้ก็จะเป็นการลับสมองนะครับให้นักเรียนได้ฝึกสังเกต
สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับ แล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับ
ฝึก คิดวิเคราะห์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม ลับสมองรองเชาวปัญญา กับการฝึกคิดฝึกวิเคราะห์ แล้วก็การใช้ทักษะด้านต่างๆนะครับผม เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมผลไม้ในข้อใดต่อไปนี้ไม่มีเงานะฮะ น้องๆดูเงาของผลไม้ที่อยู่ด้านหน้านะฮะ มีทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกัน กอไก่ ขอไข่ แล้วก็คอควาย ผลไม้ใดไม่มีเงานะฮะ จับเวลานะครับผมลุยหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่นะครับผม แอปเปิลไม่มีเงาข้อที่สองนะครับผม ภาพที่หายไปคือภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับ คำตอบคือกอไก่ ข้อที่สามนะครับผม น้องๆลองคิดวิเคราะห์ดูว่าคานสามอันนี้ตัวที่ยืนอยู่ตัวไหนหนักที่สุดนะครับผม ตัวไหนหนักที่สุดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่สี่นะครับผม ผักในข้อใดต่อไปนี้มีจำนวนพยางค์หรือว่าจำนวนคำน้อยที่สุดหมดเวลานะครับ คำตอบคือข้อคอควาย กอไก่เนี่ยคือมะเขือเทศมีสามพยางค์นะครับ ขอไข่คือกระเทียมสองพยางค์ งองูคือแครอทสองพยางค์ ส่วนข้อคอควายเนี่ยพริกมีหนึ่งพยางค์ ข้อที่ห้านะครับผม ภาพใดต่อไปนี้คือไล่จับแมลง หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่ ข้อที่หกนะครับผมภาพในช่องว่างควรเป็นภาพในข้อใดนะฮะมีวงกลมอยู่สองวงก็คือวงกลมสีชมพูกับวงกลมสีดำ วงกลมสีชมพูเนี่ยมีหนอน วงกลมสีดำเนี่ยมีแอปเปิลนะฮะส่วนเครื่องหมาย question mark ตรงกลางเนี่ยควรจะเป็นภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ แล้วก็คอควายนะครับผมให้เวลาคิดเจ็ดวินาทีนะครับลองคิดวิเคราะห์ดูจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อคอควายนะครับผมหนอนบวกแอปเปิลก็คือหนอนกินแอปเปิล ข้อที่เจ็ดนะครับผมภาพใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ทุกข้อเนี่ยเป็นการเก็บขยะแต่ว่ากอไก่เนี่ยเป็นการเป็นเกษตรกรนะครับ ข้อที่แปดจงนับเลขทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน หมดเวลานะครับผมเฉลยคือบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด ข้อที่เก้านะครับจงเติมข้อความให้สมบูรณ์เดินตามหลังผู้ใหญ่จุดจุดจุดไม่กัด เฉลยข้อที่เก้าก็คือกอไก่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบภาพที่หายไปคือภาพในข้อใด กอไก่ ขอไข่ คอควายพร้อมแล้วก็จับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อขอไข่นะฮะจิ๊กซอว์ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมฝึกสมองประลองปัญญาเพิ่มเชาวน์ปัญญากับเกมคิดที่แสนสนุกนะครับผมพี่วีฝากการบ้านให้น้องๆได้ฝึกคิดฝึกตอบกันหนึ่งข้อ
สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรามาดูความหมายนะครับว่าคืออะไรนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ให้นักเรียนนะครับอ่านตามมาสเตอร์นะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติ คือ ข้อกำหนด สิบ ประการ ที่เด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปพึงปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นสุขนิสัย เพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม นะครับ ก็คือนะครับ ก็จะเป็นข้อกำหนดให้เรานะครับ ปฏิบัติตาม เพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ นักเรียน ความสำคัญนะครับ คืออะไรนะครับ นักเรียนรู้หรือไม่ ความสำคัญของสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ก็คือการสร้างเสริมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ จะมีบทบาทในการพัฒนาคนให้มีสุขภาพที่ดี ทุกคนจึงควรเรียนรู้และนำไปปฏิบัติตามจนเป็นสุขนิสัยนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับได้เรียนรู้แล้วนะครับ นักเรียนก็ต้องนำไปใช้นำไปปฏิบัตินะครับ ถึงจะเกิดผล ถึงจะมีสุขภาพที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีข้ออะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปกันเลย ต่อไปนะครับ เรามาดูแนวทางปฏิบัติขั้นพื้นฐานของสุขบัญญัติแห่งชาติ แนวทางการปฏิบัตินะครับ มีทั้งหมด สิบ ข้อหรือ สิบ ประการนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เราจะเรียนตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง number one นักเรียนอ่านพร้อมกับมาสเตอร์นะครับ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อาบน้ำให้สะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ในแต่ละวันนะครับ เรามีกิจกรรมที่ต้องทำนะครับ อย่างเช่นทำงานบ้าน หรือเล่นกีฬา แน่นอนครับว่าจะต้องมีเหงื่อออก ทำให้ร่างกายของเรามีกลิ่น ดังนั้นเราควรอาบน้ำชำระล้างเชื้อโรคนะครับ สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ก็เหมือนกันในแต่ละวันเราเจอทั้งฝุ่นทั้งควัน เส้นผมของเรานะครับ ก็จะมีกลิ่น หนังศีรษะของเราก็จะมีกลิ่น ดังนั้นนักเรียนควรสระผมสัปดาห์ละสองครั้ง ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ ใครที่ชอบไว้เล็บยาวๆนะครับ ควรตัดให้สั้น สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นและให้ความอบอุ่นเพียงพอ นักเรียนนะครับไม่ควรใส่เสื้อผ้าซ้ำกันนะครับ ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด และไม่ใส่เสื้อผ้าที่อับชื้นนะครับ อาจจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้หรือปอดบวมได้นะครับ ควรระวัง ต่อไปจัดเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบนะครับ เวลานักเรียนตื่นนอนนะครับ ผ้าห่ม ปลอกหมอน หมอน ที่นอนของเรานะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เวลารับประทานอาหาร จาน ช้อนนะครับ เก็บไปไว้ เก็บเข้าที่นะครับ ไม่วางทิ้งไว้ แก้วน้ำต่างๆนะครับ ควรเก็บให้เป็นที่นะครับ ข้อที่สองนะครับ number two นักเรียนอ่านพร้อมกับมาสเตอร์เลยนะครับ รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แปรงฟันหรือบ้วนปากหลังกินอาหาร แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีอย่างน้อยวันละสองครั้ง ในตอนเช้าและก่อนนอน และแปรงลิ้นทุกครั้งหลังแปรงฟันนะครับ ตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละสองครั้ง อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เราควรไปตรวจสุขภาพฟันหรือช่องปากเรา เพื่อเช็คดูว่าฟันเราผุหรือไม่ หรือช่องปากเรามีกลิ่นหรือไม่นะครับ ก็จะได้ทำการรักษา ห้ามใช้ฟันกัดขบเคี้ยวของแข็งนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ห้ามรับประทานลูกอมหรือของหวานนะครับ อาจจะทำให้เกิดฟันผุได้ง่าย Number three อ่านพร้อมกับมาสเตอร์นะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย นักเรียนนะครับ ควรล้างมือด้วยสบู่ ก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่ายทุกครั้ง ถ้านักเรียนไม่ล้างมือนะครับ ก็จะมีเชื้อโรคติดตามในเล็บเราหรือบนมือเรานะครับ เวลาเราไปหยิบรับประทานอาหารเข้าปาก ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่าย ทำให้เราเกิดอาการป่วยได้นะครับ เรื่องน่ารู้ ล้างมือให้สะอาด เราต้องล้างมือและทำความสะอาดเล็บมือก่อนกินอาหาร โดยควรปฏิบัติตามขั้นตอนการล้างมือทั้งเจ็ดขั้นตอน ตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรค คือกระทรวงสาธารณสุข เพราะที่ฝ่ามือและเล็บของเรามีฝุ่นละออง เชื้อโรค ไข่พยาธิ สารตะกั่วและอื่นๆ ที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยได้ ข้อที่สี่ number four อ่านพร้อมมาสเตอร์นะครับ กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด นักเรียนนะครับ ควรเลือกซื้ออาหารที่สด สะอาด ปราศจากสารอันตรายนะครับ กินอาหารที่มีการเตรียมและประกอบอาหารใส่ภาชนะที่สะอาด ไม่กินอาหารที่ใส่สีและมีสารอันตราย กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ กินอาหารให้เป็นเวลา เช้า กลางวัน เย็น กินอาหารให้ครบห้าหมู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ดื่มน้ำที่สะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและของหมักดอง ข้อที่ห้านะครับ number five นักเรียนอ่านพร้อมมาสเตอร์เลยนะครับ งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ นักเรียนนะครับ ไม่ควรดูดบุหรี่นะครับ หรือสูบบุหรี่ นักเรียนนะครับ ไม่ควรดื่มสุรานะครับ และไม่ควรเสพสารเสพติด และเล่นการพนันนะครับ สารเสพติดนะครับ นักเรียนไม่ควรเข้าไปยุ่งเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนหรือใครชักชวนนะครับ ไม่ควรเข้าไปใกล้หรือทดลองนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดเสียอนาคต ทำให้พ่อแม่เสียใจได้เลยนะครับ การพนันก็เหมือนกันนะครับ นักเรียนไม่ควรเข้าไปเล่นหรือเข้าไปยุ่งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราหมดตัวนะครับ ทั้งที่ดินเงินทองนะครับ จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ คนที่เล่นการพนัน ครูก็จะมีสถานการณ์ให้นะครับ เรามาดูผู้ชายพูดก่อนนะครับ ไปอ่านหนังสือที่ห้องเรากันไหม เงียบดี แล้วผู้หญิงจะตอบว่ายังไงดีครับ นักเรียนตอบว่าอะไรดี ไปค่ะ หรือว่าไม่จ้ะ เราว่ามันไม่เหมาะสม เดี๋ยวเรากลับไปอ่านหนังสือที่บ้านดีกว่านะครับ เราไม่ควรนะครับอยู่กับผู้ชายสองต่อสองนะครับ ในที่ลับตา เราต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ ก็คือการสร้างเสริมค่านิยมรักเดียวใจเดียว รักนวลสงวนตัว มีคู่ครองนะครับ เมื่อถึงเวลาอันควร สรุปนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติ คือข้อกำหนด สิบ ประการ ที่เด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไปพึงปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นสุขนิสัย เพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม โดยมีแนวทางในการปฏิบัติข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ห้า นะครับ